สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่อง YouTube Motobikeworld Mag นะครับ เรายังคงเกาะติดอยู่กับเกมการแข่งขัน MotoGP ที่สนามมัลดาลิก้าประเทศอินโดนีเซียนะครับ วันนี้นะครับสำหรับใครที่ได้ชมการแข่งขันไปแล้วก็ต้องบอกว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้น โดยเฉพาะ สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น โมโตทรี นะครับ แล้วก็ MotoGP การแข่งขันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเรียงลำดับ การแข่งขันในรุ่นต่างๆ มาให้แฟนๆ ได้ทราบกัน มาเริ่มรุ่นแรกกันเลยนะครับ ในรุ่น โมโตทรี นะครับ ก่อนเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันเนี่ย ก็มีการแจ้งเปลี่ยน รายชื่อนักแข่งนะครับ โดยที่ทัตสึกิทัตสึกิซูซูกิเนี่ยจะไม่ได้มาร่วมลงทำการแข่งขัน เพราะว่า ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มของซูซูกิเองค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับ ทางทีมก็เลยเรียกมาคุย แล้วก็อยากให้นักแข่งเนี่ยได้ทำการพักเพื่อปรับ mindset ปรับนู่นนี่นั่น แล้วก็จะกลับมาแข่งขันใหม่แต่ปรากฏว่าทาง ซูซูกิเองบอกว่าเออถ้าเป็นลักษณะเนี้ยเขาขอออกจากทีมไปเลยดีกว่า ก็เลยทำให้ในสนามนี้นะครับ ทาง ทีมเนี่ยก็ดึงแอนเดรียเฟอร์นันเดสมา ร่วมทีมมาขับขี่ในทีม Leopard Racing นะครับ พอเข้าสู่การแข่งขันนะครับ ในรอบ Setting Lap เนี่ยก็เกิดมีดราม่าขึ้นมา แบบที่ไม่มีใครคาดคิดเมื่ออายุมุซาซากิเนี่ยเกิดไปพลาดล้มลงนะครับ แต่ก็ยังสามารถ ดึงรถขึ้นมาขับขี่เข้าสู่grid start ได้ แต่ก็ต้อง มีปัญหาในเรื่องของตัวแฮนด์ handlebar ทางด้านซ้ายทางด้านที่มีคลัตช์เนี่ยที่ทางทีมจะต้องทำการแก้ไขปรับเปลี่ยนให้กลับมาพร้อมใช้งานและสำหรับการแข่งขัน ซึ่งก็ทันเวลาพอดี นักแข่งทั้ง ยี่สิบเก้า คนก็ทะยานออกจากจุดสตาร์ท ก็มี อายุมุซาสกินะครับที่ออกสตาร์ทไม่ได้ทำให้ตำแหน่งเนี่ยหล่นไปอยู่ในอันดับสุดท้ายนะครับ อันมาจากเรื่องของคลัตช์เรื่องของเกียร์เนี่ยครับเลยทำให้ออกสตาร์ทไม่ได้ แต่ขณะที่ในกลุ่มหน้าเนี่ย พุ่งทะยานออกไปเนี่ย ผู้ที่qualify มาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ดิโอโก โมเรนาเนี่ยก็สามารถที่จะ รักษาความเป็นผู้นำเอาไว้ได้ในโค้งแรกนะครับ โดยที่มี นักแข่ง rookie อย่างเดวิดอลองโซขยับตามขึ้นมานะครับ เกมในกลุ่มหน้าเนี่ยต้องบอกว่า นักแข่งเองต่างก็เปิดเกมนะครับ สู้กันอย่างสนุกนะครับ รอบแรกเนี่ย ก็เรียกว่า โมเรราเนี่ยก็สามารถรักษาอันดับของการขับขี่ขึ้นมาเป็นผู้นำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยที่มีคอรินเวอร์เชอร์นะครับ ที่ไล่กดดันนะครับ ตามด้วยแดนิสโฮเกโดนะครับ แต่หลังจากที่ผ่านเข้าสู่รอบสองเนี่ยปรากฏว่าแดนิสโฮเกโดขยับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงแทนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ เกมก็รวมลานพันตูกันอย่างสนุกนะครับ โดยที่แดนิสโฮเกโดเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาตำแหน่งของตัวเองไว้ได้อย่างเหนียวแน่นนะครับอันดับสองอันดับสามอันดับสี่เนี่ยพยายามที่จะช่วงชิงตำแหน่งแต่ว่า นักแข่ง หมายเลขเก้าสิบหกเนี่ยครับก็สามารถควบคุมเกมของตัวเองเอาไว้ได้นะทะยานขึ้นนำมาโดยตลอดแม้ว่าจะมีโจเม่มาเซียจะขึ้นมากดดันเพราะโจเม่มาเซียเนี่ยมีคะแนนสะสมนำอยู่จะขึ้นมากดดัน อยู่ในระยะหนึ่งแต่ว่า ตัวของโฮเกโดก็รักษาความเป็นผู้นำเอาไว้ได้นะครับเกมการแข่งขันเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ รอบสนามนะครับผ่านไป จนถึงรอบที่สิบ ประมาณ สิบสาม นะครับก็ปรากฏว่าขณะที่กำลัง ลมลานพันตูกันอย่างดุเดือดเนี่ยโฮเกโดเนี่ยก็เกิดไป หลุดโค้งแล้วก็ตัดลายนะครับตัดลายในโค้ง สิบสาม แล้วก็ทะยานกลับขึ้นมานำจากหลังจากนั้นผ่านไปสองรอบเนี่ยทาง race director เนี่ย ก็มีบทลงโทษให้แดเนียลโฮเกโดเนี่ย เข้า long lap นะครับ พอ มาถึงรอบ สิบหก เนี่ย แดเนียลโฮเกโดก็ทะยานเข้านำรถเข้า long lap ทำให้อันดับเนี่ยหล่นไป อยู่อันดับอันดับที่เจ็ดที่แปด ประมาณนั้นนะครับ ขณะที่ผู้นำเนี่ยเปลี่ยนมือมาเป็น จูเม่มาเซียนะครับ ช่วงท้ายเองเนี่ย จูเม่มาเซียก็ยังสามารถที่จะรักษาความเป็นผู้นำเอาไว้ได้นะครับแต่ว่าก็มี เดวิดอลองโซเอยมี เดวิดมูนอสนะครับอันนี้ก็เป็นนักแข่งที่น่าจับตาอีกหนึ่งคนก็ขึ้นมาสอดแทรกแย่งชิงตำแหน่งกันนะครับจากช่วงกลางๆของการแข่งขันจะมีนักแข่งอยู่ประมาณ สี่ห้า คน ที่ มีลุ้นอันดับบนโพเดียมแต่ว่าในช่วง สามสี่ รอบสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่านักแข่งเนี่ย มีถึงก้อนมีนักแข่งในกลุ่มหน้าที่ลุ้น ตำแหน่งบนโพเดียมเนี่ยมากถึงสิบคนด้วยกันนะครับเรียกว่าช่วงท้ายเนี่ย นักแข่งต่างสู้กันอย่าง ดุเดือดนะครับ จนมาถึงช่วงสองรอบสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่า ดิโอโก โมเดล่าเนี่ย ก็สามารถที่จะ นำรถคู่กายของตนเองเนี่ยหมายเลขสิบเนี่ยทะยานขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงนะครับ แม้ว่าจะมี เดวิดมูโนสหรือ เดวิดอลองโซพยายามไล่ขึ้นมากดดันเพื่อจะแซงเพื่ออะไรประมาณนั้น แต่ว่าด้วยความเหนียวแน่นของโมเดล่าเนี่ยก็สามารถรักษา ความเป็นผู้นำและทะยานผ่านธงตาหมากรุกคว้าชัยชนะ ได้เป็นครั้งแรกนะครับ นอกจากนี้นักแข่งคนนี้นะครับ เป็นนักแข่งชาวบราซิลนะครับก็เรียกว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับซึ่งปี สองพันห้า เนี่ยก็มีนักแข่งชาวบราซิลอีกอีกคนหนึ่งซึ่งก็คืออเล็กซ์บาลอสซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยก็ยังเป็นการอเล็กซ์บาลอสเนี่ยจะลงขี่ในรุ่น จี พี ห้าร้อย นะครับอเล็กซ์บาลอสเนี่ยก็สามารถคว้าชัยชนะในรุ่น จี พี ห้าร้อย มาได้และเป็นนักแข่งชาวบราซิลผ่านมาปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย นักแข่งชาวบราซิล วัยรุ่น ดิโอโก โมเดล่าเนี่ย ก็สามารถคว้าชัยชนะให้กับ แฟนๆชาวบราซิล ได้เฮกัน ส่วนนักแข่งอีกหนึ่งคนที่มีคะแนนสะสมลุ้นกับการคว้าแชมป์เนี่ย ซึ่งก็คืออายุมุซาซากิเนี่ย หลังจากที่ออกสตาร์ทในออกมาช่วงท้ายแล้วเนี่ยก็สามารถเร่งนะครับเร่งจังหวะของตนเองแต่ว่าก็อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด บ้าง สิบเก้า บ้าง ยี่สิบ บ้าง และสุดท้ายก็จบการแข่งขันในอันดับที่ สิบแปด แล้วเรียกว่าไม่มีแต้มสำหรับการแข่งขันในสนามนี้นะครับสรุปผล ของการแข่งขัน นะครับ ในรุ่น Moto ทรี นะครับอันดับหนึ่งก็คือ ดิโอโก โมเดล่านะครับ อันดับสอง เดวิส อลองโซนะครับนักแข่ง rookie นะครับอันดับสามเดวิด มูนอสนะครับ อันดับสี่ คอริน เวอร์เยอร์นะครับอันดับห้า โจเซ่ อันโตนิโอ รูเอดะนะครับ อันดับหกนะครับจูเม่มาเซียนะครับเรียกว่า ตำแหน่งก็จะค่อนข้าง สนุกนะครับสำหรับเกมการแข่งขันใน ใน รุ่น Moto ทรี ในวันนี้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ ตารางคะแนนสะสมแชมป์โลกในรุ่น Moto ทรี กันนะครับ จูเม่มาเซียก็ยังคงรักษาความเป็นผู้นำคะแนนสะสมไว้ได้นะครับ แม้ว่าในสนามนี้นะครับจะ จบการแข่งขัน ในอันดับที่หกนะครับแต่ว่า คู่แข่งอย่างอายุมุซาซากิก็ไม่มีคะแนนนะครับ หรือแม้แต่ ดานิเอล โฮเกโดเองก็มีปัญหาในเรื่องของการขับขี่นะครับจน โดน long lap และทำให้ช่วงท้ายเนี่ยโดนปรับเวลา ไปจนทำให้มีตำแหน่งอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ได้แค่ สอง คะแนน ในแต้มสะสมนะครับ และเมื่อผลออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยทำให้จูมี่มาเซียก็ยังรักษาความเป็นผู้นำแต้มสะสมได้ โดยมีคะแนนอยู่ที่ สองร้อยเก้า คะแนน ตามด้วยอายุมุซาสกินะครับ หนึ่งร้อย เก้าสิบสาม คะแนน ห่างกันอยู่ สิบหก คะแนน อันดับสาม ดานิเอล โฮเกโดนะครับ มีคะแนนสะสมอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คะแนน ห่างจากผู้นำอยู่ สิบเจ็ด คะแนน อันดับสี่ เดวิส อลองโซนะครับ มีคะแนนสะสมอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน อันดับห้า เดนิส อองชู หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คะแนน สำหรับการแข่งขันในรุ่น Moto ทรี ในสนามต่อไปเนี่ย ก็จะมีขึ้นที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ คะแนนก็ยังเปิดกว้างสำหรับนักแข่ง ในสามอันดับแรกนะครับ จริงๆต้องบอกว่า สี่ อันดับแรกด้วยซ้ำไป คะแนนก็ยังเปิดกว้าง เพราะว่า อันดับหนึ่งถึงอันดับสี่เนี่ยยังห่างกันอยู่แค่ ยี่สิบเก้า คะแนน ขณะที่อันดับห้าเนี่ยเดนิส อองชูเนี่ยห่างไปถึง ห้าสิบสี่ คะแนน ฉะนั้นโอกาสของอองชูที่จะ ขยับขึ้นมาคว้าคว้าแชมป์โลกเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยาก ขณะที่ฟอร์มของ เดวิส อลองโซเนี่ยที่มีคะแนนสมห่างจาก ผู้นำอยู่เพียง ยี่สิบเก้า คะแนนเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนขยับขึ้นมา สำหรับการชิงชัยนะครับเพื่อตำแหน่งแชมป์โลกกับการแข่งขันที่เหลืออีกห้าสนามเนี่ยก็ยังพอมีลุ้นเพราะว่า ในกลุ่มหน้าเนี่ย ตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและ เมื่อถึงเส้นชัยเนี่ยก็ยังไม่ทราบได้ว่า ใครจะเป็นผู้ชนะจนกว่าธงตาหมากรุกจะโบกสะบัดดังนั้น ในรุ่น Moto ทรี เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ขอแนะนำเลยว่า ถ้ามีโอกาส ได้ดูได้ชมเนี่ย ต้องชมรุ่นนี้ด้วยเพราะเรียกว่าเป็นนักแข่งวัยรุ่นนักแข่งเยาวชนนะครับที่ขยับขึ้นมาสู่เวทีการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับในรุ่น Moto ทู นะครับทำการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสอง รอบสนาม รวม ระยะทาง เก้าสิบสี่จุดหกสองสอง กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นในรุ่นนี้มองว่า มันไม่เกินความคาดหมายนะครับสำหรับการคว้าชัยชนะของ เปโดรคอสตานะครับเพราะว่าแม้ว่า ใน ช่วงของการ qualify เนี่ยจะออกสตาร์ทในอันดับที่สี่แต่ว่า ทันทีที่ออกสตาร์ทมาเนี่ยก็สามารถรักษาตำแหน่งของตัวเองไว้ได้ และขยับขึ้นนะครับมานำเป็นจ่าฝูงในโค้งแรกนะครับ แม้ว่าในช่วงของกลางช่วงกลางๆของรอบแรกเนี่ยจะโดนอารอนคันเน็กขยับแซงขึ้นไปแต่ว่าเปโดรคอสตา ก็สามารถที่จะแซงขึ้นมา เป็นผู้นำนะครับเป็นผู้นำได้ แต่ว่าในช่วงของ รอบแรกสองรอบแรกเนี่ยอารอนคันเน็กกับเปโดรคอสตาเนี่ย ก็ยังเปิดเกมแซงกันไปแซงกันมากันอย่างสูสีนะครับเพียงแต่ว่าพอเข้ารอบสามเนี่ย เปโดรคอสตาก็แซง อารอนคันเน็กขึ้นไป เท่านั้นยังไม่พอยังขยับ ระยะห่างออกไปเรื่อยๆจนคว้าชัยชนะไปได้แบบไม่ยากไม่ยากเย็นเป็นอะไรที่ชิวๆสบายๆของเปโดรคอสตา ส่วนกลุ่มหลังๆเนี่ย ก็สู้กันอย่างสนุกนะครับ นะเป็นอารอนคันเน็กเองหรือว่าสมเกียรติจันทราหรือจะเป็นโทนี่ไทเกอร์นะครับโทนี่บริโนหรือ มานูกอนซาเลสเนี่ย ก็สามารถที่จะ ช่วงชิงตำแหน่งกันอย่างสนุกโดยเฉพาะ ผมจะลองไล่ไปทีละคนนะอย่างมานูกอนซาเลสเนี่ยช่วงแรกๆเขาก็เขาก็ไปได้ดีนะครับรักษาตำแหน่งที่สาม ไว้ได้แล้วก็บางจังหวะลงมาที่สี่นะครับแต่ว่าด้วยความที่ สไตล์การขับขี่ของเขารวมถึงมันสะท้อนไปยัง ยางที่ตัวเองใช้เนี่ยทำให้ช่วงท้ายๆเนี่ย มานูกอนซาเลสเนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนทุกๆครั้งก็คืออันดับค่อยๆหล่นไปเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยมานูกอนซาเลสก็จบในอันดับที่ห้าซึ่งก็ยังเป็นตำแหน่ง ที่ดีที่สุดของเขาในการแข่งขัน Moto ทู ในฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนนักแข่งอีกคนหนึ่งก็คือสมเกียรติจันทรานะครับ ก็ เริ่มต้นได้ดีในกลุ่มแรกๆแต่ว่าก็มาโดน เอ่อ เฟอร์นันโดเกแซงขึ้นไปมาโดเจคดิสันแซงขึ้นไปทำให้อันดับหล่นลงมาแล้วสุดท้ายเนี่ย สมเกียรติจันทรา ก็จบการแข่งขันในอันดับที่เจ็ดนะครับก็อาจจะผิดผิดหวังกับตำแหน่ง นิดหน่อยนะครับแต่ว่าทางด้านคะแนนสะสมเนี่ยสมเกียรติจันทราก็ยังรั้งอันดับที่ห้าของแต้มสะสมชิงแชมป์โลกอยู่ ซึ่งสนามต่อไปนะครับที่ออสเตรเลียก็ต้องมาดูกันว่าการแข่งขันนะครับจะเป็นยังไงนะครับแต่ผม คาดเดาไว้ว่า ผู้ชนะ ก็ไม่น่าจะเป็นก็ไม่น่าเกินความคาดหมายผู้ชนะก็ไม่น่าเกินความคาดหมายก็น่าจะเป็นเปโดรคอสตาที่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนมาถึงฤดูกาลนี้เนี่ย เขามีฟอร์มขับขี่ที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับฉายแววแล้วก็ เรียกว่าการันตีแชมป์โลก โมโต ทู ได้อย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าการแข่งขันจะเหลืออีกห้าสนามเนี่ย ตอนนี้เปโดรคอสซ่ามีคะแนนสะสม ทิ้งห่างอันดับสองถึง หกสิบห้าคะแนนแล้วนะครับ ถ้าผมประเมินเนี่ยดีไม่ดีเนี่ย เปโดรคอสซ่าอาจจะ ฉลองแชมป์โลก ที่มาเลเซียก็อาจเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ย <laughs> ก็ยังไม่อยากที่จะฟันธงอะไรขนาดนั้นนะครับถ้ามาฉลองแชมป์ที่ประเทศไทยได้นี่จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ มาถึงในรุ่น MotoGP นะครับทำการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รอบสนามรวมระยะทาง หนึ่งร้อยสิบหกจุดหนึ่งสองเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ในวันนี้นักแข่งเองมีการเลือกใช้ยางที่หลากหลายนะครับอย่าง อย่างฮอเก้มาตินเนี่ยก็เลือกใช้ยาง soft หน้านะครับ medium หลังอเลสเอสปาการโลเนี่ยใช้ยาง soft soft ทั้งหน้าและหลัง ฟาบิโอกาตาวาโลเนี่ยใช้ยาง soft หน้า medium หลังส่วนบันนาย่าเนี่ยใช้ยาง hard หน้า medium หลังก็เรียกว่าต่างคนต่างก็พยายามที่จะ เลือกใช้ยางให้ถูกกับตัวเองโดยเฉพาะบันนาย่าเองเนี่ยก็ต้องการในเรื่องของเกมระยะยาวกับการแข่งขัน ยี่สิบเจ็ด รอบเนี่ยก็หวังว่าช่วงท้ายเนี่ยจะสามารถที่จะขยับอันดับขึ้นมาลุ้นกับกับการ กับการลุ้นบนโพเดียมเหมือนกันนะครับ เกมออกสตาร์ทมาเนี่ย บอกเลยว่า ทางลูก้ามาเรนี่ก็ยังออกสตาร์ทได้ดีนะครับแม้ว่าจะมีอันมีอาการบาดเจ็บที่ไหปลาร้ารวมทั้งเบนเซกี้ก็เหมือนกันก็ยังมีอาการบาดเจ็บที่ไหปลาร้าอยู่ทั้งคู่นะครับ เกมออกสตาร์ทเนี่ย ลูก้ามาเรนี่สตาร์ทได้ดีตามด้วย ฟาบิโอกาตาวาโลนะครับ แล้วก็ฮอเก้มาตินแต่ในจังหวะของการสตาร์ทเนี่ยปรากฏว่านักแข่งส่วนใหญ่ พุ่งในกลุ่มหน้าในในกลุ่ม สี่ห้า คันหน้าเนี่ย พุ่งทะยานออกไปทางทางไปทางซ้าย ขณะที่ นะอันดับที่หกของฮอเก้มาตินเนี่ยกลายเป็นว่าพื้นที่เปิดกว้างทำให้ฮอเก้มาตินเนี่ยพุ่งทะยาน แซงขึ้นไปจนคว้าอันดับที่หนึ่งได้ในโค้งแรก ทะยานขึ้นนำในทันทีหลังจากที่ผ่านโค้งแรกและฮอเก้และฮอเก้มาตินเนี่ย ก็ เปิดคันเร่งยาวๆยืดระยะห่างจากคู่แข่งออกไปนะครับจนในรอบที่ห้าเนี่ย ขยับหนีห่างออกไปถึง หนึ่งจุดสี่ วินาทีแล้วก็เริ่มทำระยะห่างออกไปเรื่อยๆคราวนี้ขณะที่ในกลุ่มหลังเนี่ย ในของรอบแรกเนี่ยนะครับมีการปะทะกัน ระหว่าง แบรดบินเดอร์กับลูก้ามาเรนี่นะทำให้ลูก้ามาเรนี่เนี่ย ล้มนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะจะนำรถ กลับมาแข่งได้เนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มารินี่ก็ ก็ต้องออกจากการแข่งขันไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ขณะที่ แบรดบินเดอร์เองเนี่ยก็ โดนทาง race director นะครับทำการปรับให้วิ่ง long lap นะครับ ในกลุ่มจ่าฝูงนะครับ โอเคว่าโฮเก้มาตินเนี่ยนำห่างออกไปแล้วนำห่างออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะในการชิงตำแหน่งบนโพเดียมเนี่ย ก็ยังคงสนุกอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเวริกเบียเลส ฟาบิโอกาตาวาโลนะครับ บานายาอเลสเอสปากาโล แบรดบินเดอร์ นักแข่ง สี่ห้า คนเนี่ยก็ยังมีโอกาสลุ้น สำหรับการช่วงชิงตำแหน่งบนโพเดียม บานายาเอง แม้ว่าช่วงแรกจะออกสตาร์ทได้ก็ก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า ก็ขยับตำแหน่งขึ้นมาก็ยังไม่ดีนัก แต่ว่า พอผ่านรอบแรกเนี่ย บานายาก็สามารถเร่งจังหวะของตัวเองนะครับ ขึ้นมาจนถึงอันดับที่ หก เลยทีเดียว รวมทั้งการที่มีการปะทะกันระหว่างลูก้ามารินี กับแบรดบินเดอร์เนี่ยทำให้ บานายาเนี่ย มีโอกาสมีช่องนะครับ ที่จะขยับตำแหน่งของตัวเองขยับตามขึ้นมา ตามหลังฟาบิโอกาตาวาโลนะครับอยู่ในอันดับที่ สี่ ซึ่งทำให้การเปิดกว้างในการลุ้นโพเดียมของบานายาเนี่ยมากยิ่งขึ้น เกมก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงรอบที่ สิบสาม มันก็ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่า จะเกิด อุบัติเหตุ จะเกิดการล้มลงของผู้นำฮอเก้มาติน ซึ่งอยู่ดีๆ ก็ไปล้มลงออกจากการแข่งขันไป พร้อมทิ้งตำแหน่งการเป็นผู้นำคะแนนสะสมเนี่ยออกไปอย่างน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่มีแต้มแล้วศูนย์แต้มทำให้บานาย่าเนี่ยมีคะแนนสะสมไม่ว่าจะจบในตำแหน่งยิ่งอยู่ในบานาย่าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งในกลุ่มหน้าแล้วเนี่ย โอกาสที่จะกลับคืนสู่ความเป็นผู้นำแต้มสะสมเนี่ย มีสูงมาก หลังจากที่ฮอเก้มาตินล้มไปแล้วนะครับ บานาย่าเองก็มีจังหวะ นะครับในการที่จะไล่กดดัน มาเวริกเวียเลสซึ่งตอนนี้มาเวริกเวียเลสเนี่ยขยับนำขึ้นมาเป็นจ่าฝูง แต่ว่า ช่วงท้ายๆเกมของรถอพิเลียเนี่ยก็ยังคงก็ยังคงต้องต่อสู้กับ การใช้ยางนะครับ เพราะว่ารถมีอาการ การใช้ยางที่ค่อนข้างจะสิ้นเปลืองทำให้การขับขี่ในช่วงท้ายๆเนี่ย รถของอพิเลียจะเริ่มค่อยๆถอยถอยหลังลงไปกันที่รถบานาย่าเองซึ่งเลือกใช้ยาง hard medium เนี่ย ก็ยังสามารถ ทำเวลา ได้ เหมือนอย่างรอบผ่านๆมาแล้วก็เร็วขึ้นนะครับจนขยับระยะห่าง จาก มาเวริกวิเเลสเนี่ย เข้ามาเรื่อยๆนะครับและ ขยับแซง มาเวริกวิเเลสได้ ในรอบที่ ยี่สิบ และหลังจากนั้นเนี่ย บานาย่ารักษาอันดับของตัวเอง ทะยานสู่ธงตาหมากรุก คว้าชัยชนะ พร้อมกลับขึ้นมาเป็นผู้นำคะแนนสะสม ได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน การชิงตำแหน่งที่สอง ที่สามบนโพเดียม มาเวริก วิญาเลส ต้องต่อสู้อยู่กับฟาบิโอ ควาตาวาโรนะครับ แม้ว่า รถของมาเวริกเนี่ยจะเริ่มมีอาการที่จะช้าลงนะครับจากการจากปัญหาของเรื่องยางแต่ว่า รถของ ฟาบิโอ ควาตาวาโรเนี่ยซึ่งเลือกใช้ยาง soft หน้า medium หลังเนี่ย ก็เป็นก็มีปัญหาในเรื่องของยางเช่นเดียวกันจนรอบท้ายๆจะเห็นว่ายางของควาตาวาโรเนี่ย เริ่ม จะเสียหายมากกว่าเรียกว่ามากกว่าของมาเวริก วิญาเลสแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มาเวริก วิญาเลส ก็สามารถทะยานเข้าเส้นชัยอันดับที่สองนะครับ เฉือนจริงๆก็บอกว่าเฉือนเพราะว่ามันห่างแค่นิดเดียวเองนะครับ เฉือนฟาบิโอ กวาตาวาโรที่เข้าอันดับที่สามนะครับ เรียกว่า สนามนี้นะครับเป็นอะไรที่ดราม่าสุดๆนะครับกับการทิ้งแต้มของฮอเก้มาติน กับ การคว้าชัยชนะ ของฟรานเซสโก บานายาซึ่งออกสตาร์ทแย่ที่สุดของปีนี้คือออกสตาร์ทในอันดับที่ สิบสาม แต่ก็ยังสามารถ คว้าชัยชนะในรอบการแข่งขัน full race ในสนามนี้มาครอง ทางด้านคะแนนสะสมแชมป์โลก MotoGP นะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับเป็นการคืนกลับสู่ความเป็นผู้นำจ่าฝูงอีกครั้ง ของเปโก บานายานะครับมีคะแนนสะสมอยู่ สามร้อยสี่สิบหก คะแนน อันดับที่สองฮอเก้มาตินนะครับ แม้ว่าสนามนี้จะล้มไปเนี่ยแต่ก็ยังมีคะแนนสะสม อยู่ที่ สามร้ ร้อยยี่สิบแปด คะแนน ห่างจากบันนาย่าอยู่ สิบแปด คะแนน อันดับที่สาม มาโกเบนเชกกี้นะครับ มีคะแนนสะสมอยู่ สองร้อยแปดสิบสาม คะแนน มีแต้มห่างจากบันนาย่าอยู่ถึง หกสิบสาม คะแนน ก็ต้องบอกว่าเบนเซกี้เองนะครับ ซึ่งตอนนี้มีอาการบาดเจ็บที่ไหปลาร้าเนี่ย ก็ยังไม่สามารถบู๊ได้เหมือนกับสนามที่ผ่านๆมา ก็คงต้อง save เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็ก็ก็จะมองว่าเบนเซกี้เนี่ยโอกาสที่จะลุ้นแชมป์โลกเนี่ยในปีนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ในการที่จะลุ้นแชมป์โลกเราถือว่าน้อยมากๆ อันดับที่สี่แบรดบินเดอร์นะครับ มีคะแนนสะสมอยู่ สองร้อยสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ห้า อเลส เอสปาการโลนะครับ มีคะแนนสะสม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน ทั้งหมดนี้ก็คือการรายงานผลการแข่งขัน MotoGP ที่สนามมัลดาลิก้า ประเทศอินโดนีเซีย ติดตามการรายงานผลการแข่งขัน MotoGP สนามต่อๆไปกันได้นะครับสำหรับวันนี้ช่อง YouTube Motobikeworld ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ